กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ อย่างที่ดิฉันได้บอกไปนะคะว่าในส่วนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยหรือว่าส่วนใหญ่ๆเลยมันมาจากพฤติกรรมของบรรดานักการเมือง อาจารย์เห็นด้วยไหมคะความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นในบ้านเราเนี่ย
อ๋อแน่นอนนะคือผมว่าต้องปรับปรุงเพราะว่าผมดูว่า
<laughs>
คุณภาพนักการเมืองไทยเนี่ยมันถ้าพอดเป็นกราฟนะ
อืม อืม
มันลดลงเรื่อยๆอ่ะสมัยผมเป็นเด็กเนี่ยผมคิดว่าถึงแม้ว่าในระบอบเผด็จการนะ นักการเมืองก็ยัง <laughs> มีคุณภาพมากกว่านี้นะ
อืม
ไม่รู้นะผมดูว่าอย่างสมัยท่าน เผด็จการท่านจอมพลสฤษดิ์อ่ะ
ค่ะ
ท่านก็ยังรู้จักใช้คนดีเข้าไปทำงาน
อืม อืม
เรา ผมคิดว่า มันก็ไม่ได้เล่นพรรคเล่นพวกหรืออะไรนะ คุณกิติมาคิดได้ไหมล่ะว่าสมัยท่านจอมพลสฤษดิ์เนี่ย เอาท่านอาจารย์ป่วยเนี่ยเป็นผู้ว่าการแบงค์ชาติอย่างเงี้ยใช่ไหมซึ่งแล้วก็ทำงานร่วมกันได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่ว่าพอมาดูสมัยปัจจุบันสิคะ
สมัยปัจจุบันนี่พวกใครพวกมันอะ
<laughs> นี่หรือเปล่าเลยเป็นที่มาของการทำสมุดพก ไม่ใช่เฉพาะบรรดาสสเท่านั้นสวด้วยดิฉันอยากให้กล้องจับสักนิดนึงนะคะ เป็นสองเล่ม เล่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นสมุดพก เหมือนเราเด็กๆเราก็จะมีสมุดพกถูกไหมคะ ก็จะเป็นการบอกคุณครูเขียนสื่อถึงผู้ปกครองว่าเอาเด็กเด็กคนนี้เวลาอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยพฤติกรรมเป็นยังไง ทั้งวิชาการแล้วก็พฤติกรรมการรับรู้อะไรต่างๆ นานา
ครับ
นี่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสมุดพกประจำตัวสวแล้วก็สส ประจำสมัยประชุมสภานะคะ 1 สิงหาคม 2554 ถึง 19 มิถุนายน 2555
ครับ
อาจารย์จัดทำสมุดพกแบบนี้มานานหรือยังคะ
อันนี้เป็นปีที่2นะครับ
ปีที่2
เล่มแรกเนี่ยเป็นสมุดพกสส เราทำสสอย่างเดียวก่อนตั้งแต่ปี51ถึง53คือสมัยสสชุดที่23 อันนี้เป็นสมัยชุดที่24 เป็นปีที่1ของเขา
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
จุดประสงค์ที่เราต้องการที่เราทำขึ้นมาก็เพราะว่า คือความวุ่นวายบ้านเมืองอย่างที่คุณกิตติมาบอกว่ามันส่วนหนึ่งคือนักการเมืองเข้าไปทำแล้วเราไม่เคยตรวจสอบแล้วเขาก็ไม่อยากให้เราตรวจสอบ
อืมอืม อืม <laughs>
มันก็เลยเราก็ไม่ค่อยสนใจที่จะตรวจสอบอีกด้วยนะฮะผมก็เลยว่าเราน่าจะต้องมีสมุดพกบอกว่าเวลาเข้าไปเราเลือกตั้งไปเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ5วินาที10วินาที
ใช่ค่ะ อือฮะ ค่ะ
หลังจากนั้นเราไม่เคยสนใจเขาเราเลยต้องมีสมุดพกว่าเข้าไปเนี่ยหน้าที่ง่ายๆอย่างแรกคือเข้าประชุมสภา
อืม
ได้เข้าบ้างไหม นะฮะการลงมติหลายๆเรื่องเนี่ยได้ไปลงบ้างหรือเปล่า
อืม
แล้วมติในพรบหรือเรื่องพิจารณาที่สำคัญเนี่ยแต่ละคนไป ลงคะแนนเสียงไปในทางที่ทางใด
อืม
นะคะเราก็เลยต้อง อยากจะให้ทุกคนเอาตรงนี้เป็นจุดอย่างน้อยเป็นเกณฑ์วัดประเมินขั้นต่ำ อย่างหนึ่งว่าแล้วในครั้งต่อไปเนี่ยท่านจะให้เขาสอบได้หรือสอบตก คืออย่างน้อยเราไม่ได้ไปเลือกเพราะว่าคนมักจะบอกว่าคน ไม่ถูกเลือกเพราะซื้อเสียงถูกเลือกเพราะชักจูงคือเราจะเปลี่ยนว่าต่อไปถูกเลือกเพราะว่าเขาเลือกเพราะว่าเขาเห็นว่าคนนี้ดีจริงๆเลือกเพราะว่าคนนี้ประเมินผลงานแล้วเข้าตาเรา
อ่า
นะครับ
อาจารย์เป็นไปได้ไหมคะว่าทำไมล่ะก็สมมติสสคนนี้ใน A เนี่ยไม่รู้ว่าจะเข้าประชุมไม่เข้าประชุมไม่รู้แต่ว่ารู้ว่าเลี้ยงดูบ้านฉันดีมากเลย
อันนี้คือต้องขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วอันนี้คือเรานำเสนอส่วนนี้ให้เขามองแต่ถ้าเกิดเขาเลือกที่จะไปมองส่วนนั้นก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านเราไม่ได้ต้องการที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปชี้นำเขาในการเลือกแต่เรากำลังจะบอกว่าหน้าที่สสเนี่ยประชุมสภา2วันเหลืออีก5วันที่สามารถลงพื้นที่ได้
อ่า อืม อืม อือฮึ ค่ะ
นะฮะขอแค่2วันนี้มาทำหน้าที่ในสภาทำได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ
อืม
ท่านบอกว่าอยากจะให้ท่านสสไปงานศพงานบวชงานแต่งงานมงคลต่างๆเราก็บอกว่าแต่ถ้าเกิดเขาต้องไปในวันที่ต้องประชุมสภาล่ะครับแล้ว
อืม อืม
มันจะต้องเกิดมีลงมติพรบอะไรอย่างหนึ่งเช่นคนระยองต้องลงมติพรบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วเขาไม่ได้มาแล้วร่างพรบนั้นเกิดตกไปทำให้เรื่องสิ่งแวดล้อมกลายเป็นเรื่องที่ไม่ได้รับการปกป้องแล้วคนระยองจะโอเคไหมจะยอมไหมถ้าจะให้สส
สิ่งแวดล้อมอ่ะฮะ
ขาดประชุมสภาเพื่อจะไปทำงานตรงนั้น
อืม
อันนี้คือเราอยากจะพูดถึงนะครับ
แล้วทำไมปีนี้ถึงทำสวด้วยคะ
สวเป็นปีแรกเพราะปีเล่มครั้งที่แล้วเนี่ยข้อมูลยังไม่พร้อม
ค่ะ
สวเนี่ยเราจะชี้ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าสวเนี่ยสวมีทั้งเลือกตั้งสรรหาจุดประสงค์ที่เขาเข้ามา2แบบก็มีพฤติกรรมเราต้องคาดหวังว่าพฤติกรรมเขาน่าจะแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
อันที่2เขาอยู่สมัยเดียวไม่คิดว่าน่าจะไปถูกกดดันหรือใต้อานัตใคร
อืม
แต่พอทำข้อมูลออกมาเรากลับกลายเป็นว่าสสไม่ว่าจะสรรหาหรือจังหวัดไม่ได้แตกต่างกันเลยในพฤติกรรมสภาสวนะฮะแบบสรรหาสวแบบสรรหาหรือแบบจังหวัดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลย
สว สว
ในเรื่องพฤติกรรมคล้ายๆกันนะฮะและ
เหรอคะ คล้ายๆยังไงคะอาจารย์อธิบายตรงนี้ได้ไหม
คือ มีลักษณะของการโหวตพรบต่างๆไปในทางทิศทางเดียวกันซึ่งตอนแรกเราคิดว่าให้สวสรรหาเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของมองให้ในภาพรวมของประเทศและจังหวัดเนี่ยก็มองใน
อ่า
พื้นที่จังหวัด
ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าการแสดงออกของสวทั้งสองแบบไม่ได้แตกต่างกันเราอาจจะต้องกลับมาย้อนแล้วว่าเอ๊ะเราจะมีสวแบบไหนกันดีจะมีแบบเดียวเลยไหมเลือกตั้งทั้งหมดสรรหาทั้งหมดหรืออะไรหรือเราจะคงให้มีระบบแบบสองแบบนี้เอาไว้
อ่า อ่า
นะครับแต่ปัญหาของสวคือเราได้รับข้อมูลน้อยมากจากสภาเราได้เพียงแต่ พฤติกรรมการลงคะแนนเสียงเท่านั้นพฤติกรรมเข้าสภาเรายังไม่ได้เพราะฉะนั้นคือตอนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเราเอาสมุดพกสวไปแจกสวหลายๆท่าน
อืม ค่ะ
หลายๆท่านคือเรามีการให้เรตติ้งด้วยนะฮะ หลายๆท่านเรตติ้งสวว่าท่านได้กี่ดาว 5ดาวอะไรอย่างนี้นะครับ
<laughs> เรตติ้งอะไรคะอาจารย์ อ๋อ ใครโหวตใครทำ
ทางเราเป็นคนจัดการว่า
ระบุอ๋อจัดเลย
ถ้าท่านโหวตเยอะเข้าสภาขยันเราให้ 5ดาว4ดาว3ดาวลดหลั่นกันลงไป
อ่าฮะ อ่าฮะ
หลายๆท่านที่ได้น้อยก็แสดงความไม่พอใจผมได้รับโทรศัพท์จากสวท่านหนึ่งแล้วก็บอกว่าผมไม่แคร์หรอกผมได้ดาวแค่นี้แต่ทำไมคุณเอาข้อมูลแย่ๆอย่างนี้มานำเสนอได้ยังไงทำไมคุณไม่มองว่าตอนที่เขาลงคะแนนเสียงแล้วเนี่ยเขาต้องประชุม ติดธุระอะไรอยู่ข้างนอกนะต้องประชุมกรรมาธิการอยู่
อืม
ผมก็คิดว่า ตอนประชุมสภาเนี่ยนะฮะน่าก็ต้องประชุมสภาไม่น่าจะต้องไปทำอย่างอื่น
อ่า ใช่ไหมคะ
หรือแต่ถ้าเกิดต้องประชุมกรรมาธิการเนี่ยเมื่อเวลาการกดออดเพื่อให้ทุกคนเรียกมาลงเนี่ยท่านก็ต้องเข้ามา
ก็น่าจะเข้ามาใช่ไหมคะ
แล้วจะอ้างบอกว่าก็ในเมื่อ นับองค์ประชุมครบแล้วนั่นก็ไม่ใช่เหตุผล
ค่ะ
เราเลือกท่านเข้าไปเราต้องการให้ท่านแสดงจุดยืน
อ่า
การไม่แสดงจุดยืนเนี่ยแล้ว เราจะเลือกท่านไปทำไมใช่ไหมครับ
อ่า นี่คือมีแนวงอนน้อยใจ
น้อยใจ
พฤติกรรมตัวเองด้วยไม่มีใครไม่มีใครบังคับถูกไหม
ใช่ครับ ไม่
เราเลือกเราโอเคส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นบอกได้ไหมคะสรรหาหรือว่าเลือกตั้งคะ
ทั้งคู่ครับทั้งคู่ปนกัน
แต่อาจารย์สวชุดนี้สร้างประวัติศาสตร์นะคะ
ครับ
ที่มีการไม่ยอมรับ การสรรหา ตัวแทนองค์กรอิสระท่านหนึ่งจำได้ไหมคะเป็นคดี
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
หนึ่งเดี๋ยวนะ
ฮะ
ที่เข้าไปในปปท.หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ดิฉัน ใช่
นะฮะ
อ่า
นายอุดมมั่งมีดี
อ่าอ่าอ่าฮะฮะ
อือฮึ
นั่นน่ะเป็นเรียกได้ว่าชุดนี้เป็นชุดประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นการประชุมลับด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ก็เลยทำให้
ครับ
ใช่ตรงนั้นอาจจะ
ทุกคนกล้าแสดงออก
ทุกคนกล้าแสดงออกนะครับ
คุณอุดมมั่งมีดีไปเป็นเลขาธิการปปทปรากฏว่าสวไม่ให้ผ่านค่ะอาจารย์
ฮะ ฮะฮะ ครับ
พอจะไว้ใจได้ไหมคะแบบนี้
อืม
แต่มันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ การลงคะแนนของสวมาก่อนเลยนะคะอาจารย์
ไม่แต่สมัยชุดท่านอาจารย์เจิมศักดิ์อะก็ reject <laughs> กสท เอ่อ
คสช.
กสช
กสช
ทั้
อืม
ง14คนเลยอะ
อืม
ต้องสรรหาใหม่ถูกไหม
คือชุดนี้อาจจะเป็นที่ว่า คนคิดว่า ความเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองหรือความเชื่อมโยงกับสสมีอยู่ทำให้ทุกคนประหลาดใจว่าบางทีสสก็แสดงจุดยืนของเขาได้เหมือนกัน
อืม อืม
นะแต่ว่า มันจะเป็นกรณีเดียวหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องติดตามตอน
<laughs> ต้องติดตามต่อ
ต่อไปนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ปีแรกเท่านั้น
ค่ะ อาจารย์ให้คะแนนพฤติกรรมของสมาชิกวุฒิสภายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่า เกณฑ์ของให้เราตอนนี้มันมีแค่การเข้าไปลงมติ ในเรื่องพิจารณาต่างๆผลโดยรวมค่อนข้างน่าพอใจคือเกณฑ์เฉลี่ยของการลงมติอยู่ที่ประมาณ
ผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
70% ซึ่งผมว่าก็สูงพอสมควร แม้ว่าสวจะประชุมเพียงแค่1วัน
อือฮึ
นะครับแต่ก็ทุกคนก็ โดยเฉลี่ยแล้วก็คือเรื่องหลักๆที่เขาทำในสภาคือเป็นเรื่องของติดตามการตรวจสอบบริหารราชการแผ่นดินโดยผ่านการตั้งกระทู้ถาม
อืม
อันนี้คือทั้งแบบสรรหาและแต่แบบจังหวัดเนี่ย
เลือกตั้งอือฮึ
ทำได้ดีพอสมควรนะฮะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยทุกคนก็จะลงเฉลี่ยที่อยู่ที่ 70-99% ในเรื่องมติต่างๆนะครับแต่ก็ยังมีสวอีกบางส่วนนี่ที่ไม่ได้ดาวเลย
อือฮึ เพราะ
เพราะว่าเราไม่สามารถให้ได้คือท่านตกอะครับ
ตกสอบตกสอบตก
Who you are <laughs> ต้องถามอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ก็คืออันนี้ต้องไปติดตามในเล่มนะฮะสามารถติดต่อในเว็บไซต์เราได้
ค่ะ
www.tpd.in.th เนี่ยเราจะมี5ดาวอยู่แค่4คน
ใครบ้างคะเอ่ยให้เป็นเกียรติประวัติแก่วงตระกูลหน่อย
อันนี้เดี๋ยวต้องเปิด อยู่ในนี้นะฮะสำหรับท่านที่ลงมติทุกครั้ง
ค่ะ อ่าฮะ
เลย
ก็คือว่าเข้าจะบอกว่าเข้าประชุมทุกครั้งก็ว่าได้
เข้าประชุมทุกครั้งแล้วก็
ค่ะ
ไม่เคยขาด
ลงมติทุกครั้งไม่เคยขาดเลยอย่างคุณ เรานะฮะคุณสุพจน์เลียดประถมสวจังหวัดตราดเนี่ยนะครับ
นี่ก็สวเลือกตั้ง
สวเลือกตั้งนะฮะได้5ดาว
ค่ะ
นะครับมี พลนายเจริญภักดีวนิชสวพัทลุงก็เป็นสวเลือกตั้งนะครับหลายๆท่านที่ได้หลายๆดาวแม้กระทั่งสวที่หลายๆคนคิดว่าเนี่ยเขาทำงานเยอะสวรสนาได้4ดาว
สวเลือกตั้งค่ะ อือฮึ อืม
ว่าอันนี้ก็คือก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอาจจะขาดไปบ้างนะฮะ
อาจจะขาดไป <laughs> อาจจะขาดไปบ้าง
อันนี้เป็นเกณฑ์ที่ดีเหมือนกัน
ครับ
อาจารย์คะอาจารย์มองยังไงคะค่ะ
ผม ขอมีข้อสังเกตข้อเสนอแนะได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยผมขอชมเชยแล้วก็ชื่นชมนะ
อืม ใช่ค่ะ
ที่ทำอันนี้แล้วก็ทำติดต่อกันมา2 ปีละก็ขอให้ทำต่อไปเพราะว่าผมดูว่ามีประโยชน์มากเพราะว่าเป็นการตรวจสอบตั้งแต่ต้นทาง
อืม
เพราะกกต.ก็มีทำได้แค่ <laughs> ตรวจสอบปลายทางไอ้ใบเหลืองใบแดงเนี่ยแล้วก็มันผมดูว่ากระบวนการมันชักช้า
จริงๆใบเหลืองใบแดงมันควรจะเป็นต้นทางก่อนที่พวกเขาจะได้เป็นสสและสวด้วยซ้ำไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ คืออันนั้นก็ต้องไปปรับปรุงนะเดี๋ยวผมก็อาจจะเสนอแนะให้ปรับปรุงแต่ว่าผมขออันนี้ก่อนอันนี้
อืม
น่าทำ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเสนอแนะอาจารย์ว่านอกจากให้ดาวแล้วเนี่ยนะ
อืม
ควรจะมีแบ็คลิสต์
มีไหมคะอาจารย์
อันนี้เราเดี๋ยวพอก่อนเลือกตั้งเราน่าจะมี
<laughs> ควรจะทำ ถ้ามีข้อมูลเชิงประจักษ์นะฮะ
ครับ
อ่าฮะ
ว่าผิดจริงทุจริตจริง
อ่า
มันควรจะมีแบ็คลิสต์นะฮะ
อ่า
ครับ
ควรจะเป็นแบ็คลิสต์เพราะว่าของเกาหลีใต้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมว่ามีนะใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นจุดประสงค์ของเราเหมือนกันว่าในพอถึงเวลาก่อนจะเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราก็จะประมวลข้อมูลทั้งหมดในการทำงานทั้งหมด
ฮะฮะ เพื่อใช้เป็นข้อมูลให้กับ
ใช่ให้ข้อมูลนะครับ
voter
ใช่
ผู้ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งจะได้มีข้อมูล
ใช่ครับ
นะฮะผมว่าเนี่ยมีประโยชน์มาก
อืม อืม
เราต้องพยายามเผยแพร่ให้มากที่สุด
อืม
แต่ว่าอย่าให้มีด้านเดียวแค่ให้รางวัล
อ่าฮะ
อย่าไปให้แครอทอย่างเดียวมี stick ด้วย <laughs> มันเป็นของคู่กัน <laughs> ไม่งั้นไม่เข็ดหลาบผมดูนะ
อาจารย์มองยังไงคะว่าสวเนี่ยนะคะโอเคในส่วนหนึ่งอาจจะเรื่องของการเข้ามาโหวตคะแนนการเข้าประชุม
ครับ
แต่สวเนี่ยหลายๆคนคือตราหน้าว่าเป็นสภายาง
ก็ผมดูว่าอย่างนี้ก็ ผมก็ผิดหวังสวเหมือนกันนะผมว่ามันต้องปฏิรูป
อืม
ต้องเปลี่ยนเพราะว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามีสภาเดียวดีกว่า <laughs> ใช่ไหมมันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ผมว่าถ้าจะมีสองสภาเนี่ยที่มาเนี่ยต้องคนละฐานการเมือง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดที่มาเนี่ยฐานการเมืองมันไม่ต่างกันเนี่ย เราก็จะไม่ได้ สมาชิก สองสภาเนี่ยที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิงถูกไหมฮะ แล้วผมคิดว่า ในกรณีของสสเนี่ยโอเคก็อาจจะเป็นเขตสสเขตกับสสปาร์ตี้ลิสต์ผมคิดว่าก็ดีละที่ใช้เป็นระบบผสมนะแต่สสเขตเนี่ยผมคิดว่าเขตมันควรเมื่อก่อนเนี่ยเราปี
อืม
40 นะรัฐธรรมนูญปี 40 คิดว่าการที่เขตน้อยลงแล้วก็ one man one vote เนี่ยจะช่วยให้คนที่ไม่มีเงินเนี่ย
สามารถเข้ามาเป็นตัวแทนได้
สามารถเข้ามาเป็นตัวแทนได้ใช่ไหมแต่มันตรงกันข้ามนะ
อือฮึ
ตรงกันข้ามกับเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญปี 40 เลย
ค่ะ
ทำให้คนที่เขา ไม่มีเงินซื้อเสียงเนี่ยนะเขาไม่ซื้ออยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาก็เลยไม่ได้ก็เลยทำให้คนที่มีเงินซื้อเสียงซื้อได้ถูกลง
อืม
<laughs> ซื้อได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ผมคิดว่าในกรณีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเรามีระบบกระจายอำนาจมีการเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วเนี่ย
อืม
สสเขต ท้องถิ่นเนี่ยมันเล็กอยู่ละผมคิดว่าสส เขตเนี่ยน่าจะเป็นเขตจังหวัดเลยดีไหม
อืม
ส่วนวุฒิเนี่ยผมว่าต้องเป็นเขตประเทศอ่ะ
อืม
เพราะว่าต้องเป็นระดับชาติละถ้าจะเลือกตั้งวุฒินะ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องทำ วุฒิเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์ด้วยก็ได้อาจจะเป็น ฐานก็คือว่าสมาคมวิชาชีพนะที่ผมกำลังออกแบบอยู่เนี่ยก็คือว่า วิชาชีพชั้นสูงใช่ไหมฮะอย่างเช่นทางด้านแพทยสภาสภาทนายความสภาวิศวะสภาพยาบาลเหล่านี้ให้คัดเลือกกันเอง
มีความหลากหลายมากขึ้นเลย
มีความหลากหลายนะฮะแล้วก็ระดับกลางก็จะเป็นอย่าง สมาคมธุรกิจ
อืม
สภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรมสภาการท่องเที่ยวสภาเกษตรกรรมอะไรเหล่านี้นะครับตรงกลางระดับล่างก็อาจจะเป็นสหพันธ์กรรมกรนะครับอันนี้บนกลางล่างเนี่ยก็เป็นพวกคล้ายๆเป็นสภาวิชาชีพให้แต่ละกลุ่มเนี่ยเลือกตามสัดส่วนกันเองเป็นแบบปาร์ตี้ลิสต์มา แล้วก็เอาไปให้ประชาชนเลือกอีกรอบหนึ่ง
อืม
อันนี้มาจากคนละฐานเลยถูกไหมฮะอันนี้คือฐานวิชาชีพ ส่วนสสก็เป็นฐานประชาชน
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แบบนี้มันก็จะทำให้ได้ตัวแทนเนี่ยกระจายแล้วก็จะทำให้ ชาวนาเนี่ยอาจจะมีที่นั่ง ในวุฒิถูกไหมฮะ
อืม
มันก็จะ แบบนี้ มันก็จะได้แล้วการซื้อเสียงผมว่าจะยากขึ้น
อาจารย์คะกลับมาที่สมุดพกสสกันบ้างนะคะสมุดพกสสตรงนี้เนี่ย หนาทีเดียวค่ะ
นะเพราะว่าเรามีสส500 คนนะครับแต่ เราก็เลยมันก็เลยหนามากขึ้นคือจุด แนวคิดพื้นฐานก็เหมือนกับสมุดพกสวเหมือนกัน คือต้องการนำเสนอให้ตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่เราเจอก็คือว่า
อ่า
สสทำงานดีขึ้นนะฮะชุดนี้ชุดที่ 24 ก็คือมีการ
ยังไงคะดีขึ้นยังไง
ในภาพรวมเนี่ยมีการเข้าประชุมเนี่ยสูงถึงประมาณเฉลี่ยทั้งสภาอยู่ที่95% คือสสขยัน
โอ้
ฮะฮะ
ขยัน
แต่อย่าพึ่งนะฮะมันอันนี้มันแค่ครึ่งเดียวนะครับ
<laughs>
แต่การ ผลเฉลี่ยการลงมติอยู่แค่74%เท่านั้นถ้าก็ไอคนเข้าเยอะแต่ว่าจะมีบางคนที่โหวตน้อย
อ่าเข้าไปนั่งเฉยๆเนี่ยเหรอ
นะ ครับ หนึ่งเข้าไปนั่ง
แล้วไม่มีส่วนร่วม
หนึ่งมันมีเข้าไปนั่งเฉยๆไม่มีส่วนเข้าไปนั่งเข้าไปเซ็นชื่อแล้วก็หายไป
อืมอืม
อืม
อืม
คือตัวอยู่ บัตรอยู่สภาแต่ตัวอาจจะอยู่พื้นที่หรืออยู่ที่อื่นก็ได้อันนี้คือเพราะว่า
ตัว
ลองคิดดูคือเราก็ได้ทำสถิติของว่าคนที่เข้าประชุมเยอะแต่ว่าโหวตน้อยเนี่ยเราก็พบว่า หลายครั้งเนี่ย มีถึงว่าคนเข้าประชุมถึง90กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า
ค่ะ
ลงมติเพียง 25% ก็มี
มันเป็นเรื่องที่ไม่น่าสนใจหรือเปล่าคะขนาดนั้นหรือเปล่าอาจารย์หรือว่าไง
อันนี้ต้องตั้งคำถามคืออยากจะตั้งคำถามว่าในเมื่อเข้าไปเยอะแล้วหายไปไหนเหมือนนักเรียนไปโรงเรียนแล้วโดดเรียน
อืม อืม
อันนี้นะผู้ปกครองก็ต้องจับตามองหรือบางคนก็ไปเข้าเรียนน้อยอยู่แล้วแล้วก็ไปโหวตน้อยมากลงเข้าไปด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
อืม
น่าสนใจ
ค่ะ
คือเราควรจะต้องตั้งคำถามกันนะการเมืองไปแล้วว่าเราเลือกคุณไปแล้วคุณไปทำหน้าที่ได้ดีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราไม่เคยตั้งคำถามเขาก็เลยทำอะไรได้หลายๆอย่างนะฮะหมกเม็ดหรือว่าจะทำอะไรเนี่ยมันทำไปได้ นะฮะ
อืมอาจารย์คะแล้ว รายชื่อของคนที่เข้าประชุมต่ำกว่า 75%น่าสนใจว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมีรายชื่อของนายกรัฐมนตรีด้วย
ใช่
อืมอาจารย์มองประเด็นนี้ยังไงคะ
ครับ ก็มองดูว่าถ้าอย่างเงี้ยระบบ parliamentary system ก็ล้มเหลวถูกไหมฮะ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระบบ parliamentary system เนี่ยฝ่ายบริหารต้องเข้าประชุมสภา
จะได้เป็นตัวอย่างอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
ใช่ฮะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับสหรัฐอเมริกาที่แยกอำนาจโดยเด็ดขาด
อืม
สภาคองเกรสเขาทำหน้าที่ออกกฎหมายอย่างเดียวส่วนประธานาธิบดีก็ทำหน้าที่บริหารอย่างเดียวและไม่จำเป็นจะต้องได้รับความไว้วางใจจากสภาคองเกรสแต่ในกรณีนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีต้องได้รับความไว้วางใจจากรัฐสภานะฮะแล้วทำไมเข้าประชุมแค่75
อืม ต่ำกว่า
25%
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเป็นหัวหน้ารัฐบาล
อืม
ซึ่งบางครั้งก็ต้องไปตอบกระทู้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นกลไกสำคัญของระบอบรัฐสภา
อืม
parliamentary system นะฮะตอนนี้ผมมีข้อเสนอแนะซึ่งเคยเสนอมาหลายครั้งแล้วก็มานานพอสมควรก็อยากจะเสนอซ้ำอีกนะฮะก็คือผมดูว่าที่สสขาดประชุมเยอะหรืออะไรเหล่านี้หรือการไม่มีส่วนร่วมเนี่ยผมว่ามาตรการแรกเนี่ย ต้องดูผมเคยเสนอนะเรื่องเงินเดือนก่อน
อืม
เงินเดือนของสสสวเนี่ยผมว่าเป็นแสนเนี่ย
ครับ
เราให้เขาไปทั้งหมดเลยทีเดียวอ่ะ ผมไม่เห็นด้วย
ให้แบ่งจ่ายแล้ว
ให้แบ่ง
<laughs> ไม่ใช่แบ่งจ่ายหมายความว่า มันควรจะคล้ายๆกับว่าบัญชีข้าราชการพลเรือนกับข้าราชการประจำเนี่ยมันไม่ควรต่างกันมากเพราะฉะนั้นหมายความว่าที่ได้ประจำเนี่ยก็ควรจะเป็นบัญชีเดียวกันกับข้าราชการพลเรือนนั่นแหละ
อืม
ส่วนอาจจะเป็นประมาณสักเอาตีซะว่าถ้าข้าสสเนี่ยเทียบเท่าประมาณ 40 41 40 41 ของระบบราชการได้เท่าไหร่ก็คงประมาณบวกลบก็ประมาณโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ50,000ได้ไหม
5-6 หมื่น
ใช่ไหม 5-6 หมื่นในราวนั้นอ่ะ ในส่วนที่เกิน 5-6 หมื่นเนี่ยผมว่า ใช้เป็นเบี้ยประชุม
อืม
ถูกไหมจ่ายแต่ละครั้งที่เข้าประชุม
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งที่จะ ให้ เข้าประชุมกัน
เหมือนต้องจ้างมาประชุมเลยนะคะถ้าเป็นแบบนั้นนะ
<laughs> ใช่
อ้าว
ใช่
ใช่ไหม
อย่างกรรมการรัฐวิสาหกิจหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมหรือกรรมการบริษัทเนี่ยเขาก็ใช้ระบบนี้นะ
อืม
คือจริงๆอันนี้เราพยายามจะชี้ให้เห็นว่าการเข้าประชุมหรือการลงมติเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ขั้นที่ต่ำที่สุด
ขั้นต้นขั้นต้นด้วยซ้ำใช่
ขั้นต้น
คือขั้นที่ง่ายที่สุดคือขอทำแค่นี้ก่อนถ้า
ไหมอาจารย์ คือเลือกมาเนี่ยให้มาเข้าประชุมเลยนะ
ใช่คือถ้าทำแค่นี้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องพิจารณาส่วนใน
เข้าประชุม
อืม
ส่วนที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ในเรื่องของตัวนายกเนี่ย
ค่ะ
คือหนึ่งเราเข้าใจว่าท่านมีหน้าทำภารกิจเยอะมีต้องทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารแต่ว่าการอ้างซ้ำๆ
ภารกิจเยอะอ่า ฟังขึ้นไหมคะ
มันก็ฟังเริ่มจะฟังไม่ขึ้นไม่ตอบกระทู้เองนะฮะไม่ตอบกระทู้มาบางทีมาตอบเนี่ยก็ตอบไม่ตรงบ้างให้คนอื่นตอบแทนบางทีเราอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วนายกอยากจะทำอะไรอยู่ไม่ได้ถ้าการให้คนอื่นตอบแทนหลายครั้งแสดงว่านายกให้คนอื่นทำงานแทนในทุกครั้งหรือเปล่าอันนี้
อ่า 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 อ่า
มันช่วยไม่ได้ที่ทำให้เราคิดอย่างนั้น
อืม
นะครับคือเห็นใจแต่ว่า นายกเองควรจะเข้าประชุมสภามากกว่านี้
นี่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ หน้าที่เบื้องต้นด้วยซ้ำไป
ครับ
อาจารย์ได้มีการวิเคราะห์ถึงตัวพฤติกรรมหรือว่าประสิทธิภาพของสสและสวด้วยไหมคะ
มีฮะเราก็มีการให้ดาวเหมือนกันเราก็ดูว่าคุณเข้าสภาคุณเข้าประชุมไหมคุณโหวตลงมติไหมอันนี้ก็คือต้องบอกว่าในการวิเคราะห์การให้เรตติ้งตรงนี้เนี่ยเป็นแค่เชิงปริมาณ
อ่า อืม
ต้องยอมรับว่ามันยังเป็นแค่ขั้นต้นและยังมี
อืมอืม
ข้อบกพร่องแต่อย่างน้อยเราพยายามที่จะเสนอเกณฑ์อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ต
ถ้า
อืมั
วชี้วัดเชิงคุณภาพ
ตัวชี้วัดเชิงคุณ
อืมอืม
ว่าแล้วแต่ท่านจะเอายังไงเราก็ค้นพบว่าคือโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือ ตัวสสเองก็ได้คนที่แบบได้5ดาวเนี่ยก็มีเยอะแยะพอสมควรนะครับ
อันนี้คือคนที่มาเข้าประชุม
คนที่เข้าประชุมเยอะคนที่โหวตเยอะเนี่ย47%เกือบครึ่งหนึ่งทำงานดีแต่ก็ยังมีแบบ7คนที่ไม่ได้ดาวเลยคือเราไม่สามารถให้ดาวท่านได้ท่านโหวตน้อยมากท่านเข้าประชุมน้อยมาก
อืม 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 อืม
อันนี้อยากจะ คือเป็นข้อเรียกร้องอันหนึ่งของเราคือจริยธรรมคือเราได้คำนวณการ ต้นทุนของการได้การมีสสนะฮะคือวันหนึ่งเนี่ยเราต้องจ่ายให้สสตลอดทั้งปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
20,800 กว่าบาท
ต่อวัน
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 ปีหนึ่งก็คือดูแล้วก็คือเดือนหนึ่งประมาณ 600,000 กว่าบาทปีละ7ล้าน
อือฮึ อืม
คือเอามาตั้งแต่ค่าเลือกตั้งเนี่ยค่าเลือกตั้งเนี่ยเลือกเอางบจากกกต.มาเนี่ยคนละ5ล้านบาท
อือฮึ
งบของเลขาสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมารวมกันแล้วเนี่ยปีละ7ล้านวันละ 20,000 เนี่ยค่อนข้างสูงการขาดวันหนึ่งเนี่ยทำให้เราต้องคือเป็นภาษีที่เราควักกันจ่าย
อืม
การที่สสมาประชุมน้อยโหวตน้อยเนี่ยมันสะท้อนถึงจริยธรรม นะฮะแล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองนะครับพรรคการเมือง
เป็นการคอร์รัปชันเวลาด้วย
อืมใช่
อันนี้เป็นประเด็นที่คือเลือกมาให้ทำหน้าที่ไม่ทำนะฮะ
ถูกไหมฮะ
นี่ดิฉันกำลังบอกอาจารย์ว่านี่เราแค่ประเมินแค่ตัวปริมาณเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ประเมินเชิงคุณภาพเลย
เชิงคุณภาพ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวช่วงสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์วิเคราะห์เชิงคุณภาพหน่อยว่าแล้วพฤติกรรมของสสในสภาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพักสักครู่ค่ะ